วันที่ 22 มกราคม 2569 เวลา 14 นาฬิกา นายธนวัฒน์ ปิ่นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก นำคณะทำงานเฉพาะกิจลงพื้นที่ตรวจแนะนำ พร้อมขอความร่วมมือร้านจำหน่ายมะยงชิด มะปรางหวาน ริมทางบริเวณถนนรังสิตนครนายก ให้จำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพให้แก่นักท่องเที่ยวและผู้บริโภค เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่สินค้ามะยงชิดและมะปรางหวานของจังหวัดนครนายก และหากผู้ประกอบการร้านใดได้รับตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย หรือ GI ควรนำมาแสดง ณ จุดจำหน่าย เพื่อเป็นการแสดงมาตรฐานของสินค้าอีกทางหนึ่ง โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบความเที่ยงตรงของเครื่องชั่ง หากเครื่องชั่งนั้นแสดงน้ำหนักได้ถูกต้อง นายตรวจชั่งตวงวัดจะติดแถบผนึกสติกเกอร์ ตรวจสอบแล้ว ปี 2569 เพื่อเป็นการรับรองให้ประชาชนได้รับทราบ และสร้างความมั่นใจในการใช้เครื่องชั่งสปริงเครื่องนั้น นอกจากนี้ เจ้าหน้าที่ยังได้แนะนำให้ผู้ประกอบการปิดป้ายแสดงราคาให้ชัดเจน ถูกต้อง และครบถ้วนตามชนิดและขนาดของสินค้า เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดของลูกค้าอีกด้วย